สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในช่องของคุณครูมาม่าอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนในเรื่องที่สอง เรื่องการกำหนดขอบเขตการค้นหานะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะจะมี อยู่ว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่ใช้จากโปรแกรมค้นหาที่มีอยู่เป็นจำนวนมาก โดยในโปรแกรมค้นหานะคะ จะแสดงเว็บไซต์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาที่ผู้ใช้งานป้อนเข้าไป โดยโปรแกรมค้นหาจะแสดงข้อมูลพื้นฐานของเว็บไซต์ดังนี้นะคะ ซึ่งดูได้จากรูปภาพด้านข้างเลยนะคะ ต่อมานะคะ เนื่องจากการค้นหาข้อมูลในแต่ละครั้งอะค่ะ โปรแกรมการค้นหาจะแสดงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำค้นหาที่ผู้ใช้งานป้อนเข้าไปเป็นจำนวนมาก ดังนั้นเพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้ข้อมูลตรงตามความต้องการมากที่สุด ผู้ใช้จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดขอบเขตการค้นหาที่ได้จากโปรแกรมการค้นหา ซึ่งมีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ค่ะในข้อแรกนะคะ เราก็พิมพ์คำค้นหาที่เราต้องการจะค้นหานะคะ ลงใน Google ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปคลิกที่การตั้งค่าบนหน้าต่างแสดงผลลัพธ์ของโปรแกรมนะคะ แล้วกดค้นหา แล้วเลือกการค้นหาขั้นสูงนะคะ ตามรูปภาพด้านข้างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราพบกับหน้าต่างการค้นหาขั้นสูงแล้ว ให้ตอบข้อมูลการค้นหาตามรูปภาพดังนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่หนึ่ง เราจะตรวจข้อมูลคำค้นหาต่างๆ ที่ต้องการค้นหานะคะ โดยบอกว่าต้องการตัดหรือต้องการให้แสดงผลลัพธ์ใด ข้อที่สอง เรื่องการจัดเรียงข้อมูล โดยมีการจัดเรียงข้อมูลตามการรักษานะคะ จัดเรียงตามพื้นที่ที่ต้องการ จัดเรียงตามเวลา จัดเรียงตามตำแหน่งที่ตั้งของเว็บไซต์ จัดเรียงตามชนิดของไฟล์และลิขสิทธิ์ของข้อมูลค่ะ ค่ะ ตัวอย่างการค้นหานะคะ ตามด้านข้างได้เลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ หลังจากกำหนดการจัดลำดับผลลัพธ์การค้นหาของโปรแกรมค้นหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วโปรแกรมค้นหาจะแสดงผลลัพธ์จากการกำหนดขอบเขตการค้นหาด้านข้างได้เลยค่ะ ตามนี้เลย ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องการกำหนดขอบเขตการค้นหา นักเรียนรู้สึกว่ายากกันไหมคะ สำหรับครูเรื่องนี้รู้สึกว่าง่ายมากเลย นักเรียนคงจะทำกันได้เนาะ ซึ่งวันนี้บทเรียนนี้ได้จบลงไปแล้ว เดี๋ยวไว้ไงนะคะ เราจะมาเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าอีก ไว้ไงเดี๋ยวเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ